เรื่องที่จะนำมาเล่านี้เป็นเรื่องของประสบการณ์จากการทำแท้งและผลกรรมที่จะได้รับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า บุญที่ทำก็เป็นเพียงแค่การบรรเทาบาป หาใช่เป็นการลบล้างบาปไม่ บาปในลักษณะนี้เป็นบาปหนาไม่สามารถแก้ไขได้ ทำเพียงได้แค่บรรเทา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปี 2542 ซึ่งสาวน้อยผู้หนึ่งเรียนมหาลัยเอกชนชื่อดัง ตอนนั้นอยู่ปี 3 ชอบเที่ยวกับเพื่อนๆ วันหนึ่งเพื่อนชวนไปรับประทานอาหารร้านหนึ่ง ได้พบชายหนุ่มลูกเจ้าของโรงงานแถวลาซาน เมื่อพบพูดคุยจนชอบกัน ชายหนุ่มตามรับตามส่งที่มหาวิทยาลัยเป็นประจำ จนเธอยอมรับเป็นแฟน ต่อมาไม่นานเธอเกิดท้องขึ้นมาสันดานไอ้ลูกเจ้าของโรงงานก็ตีตัวออกห่าง และไล่ให้ไปทำแท้งที่โรงพยาบาลย่านคลองตัน โดยสภาพที่เป็นนักศึกษาและความไม่รับผิดชอบของชายหนุ่มลูกเจ้าของโรงงาน เธอจึงจำเป็นต้องทำแท้ง แต่เมื่อไปทำหมอบอกว่าเด็กอายุ4 เดือนแล้วต้องให้ยาขับก่อน แล้วค่อยคีบตัวเด็กออกมา สร้างความเจ็บปวดให้เธอและฆ่าเด็กไปพร้อมกัน หลังจากทำแท้งไปแล้วชีวิตเธอไม่ได้ดีขึ้นเลย ทำสิ่งใดก็ไม่ประสบความสำเร็จ ประสบอุบัติเหตุตลอด หรือทำงานก็โดนโกง คบเพื่อนก็โดนหลอกลวง โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอ เพราะผลกรรมจากการที่ได้ไปทำแท้งมา วันหนึ่งเธอหลับในยามดึก ในฝันมีเด็กเล็กเป็นผู้ชาย หน้าตาน่ากลัว มาเรียกแม่ แม่ เธอตกใจสะดุ้งตื่น และคิดได้ว่าคงเป็นเด็กที่ตนเคยไปทำแท้ง และเริ่มฝันบ่อยมากขึ้น ท่าทางของผีเด็กอาฆาตบอกว่าจะเอาให้ตาย จนเธอก็เริ่มกลัว และหันไปพึ่งการเที่ยวกลางคืน เพื่อจะได้ไม่อยู่คนเดียว กลับดึกเมาๆ จะได้ไม่ฝัน พอทำแบบนั้นเด็กผีก็เริ่มไม่ปรากฏ แต่ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ตามร่างกาย เช่น เป็นไมเกรน ปวดท้องอย่างหนัก เหน็บชาตามตัว เมื่อเป็นไมเกรนหมอก็ให้ยาแรงขึ้นทุกที จนหมอบอกว่าไม่สามารถให้ยาแรงกว่านี้ได้แล้ว เธอต้องทรมานกับอาการปวดหัวตลอด งานที่ทำก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ย่ำแย่ลงทุกที และวันที่น่ากลัวที่สุดก็มาถึง ปี 2549 เธอปวดหัวอย่างหนักตั้งแต่เช้าจนทนไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจกินยานอนหลับกับยาไมเกรน พร้อมยาขยายหลอดเลือดปริมาณมาก เพื่อให้หายปวด เธอหลับเพราะฤทธิ์ยา แต่ไม่ได้หมายความว่าจะหลับจริง เธอรู้ตัวตลอดว่ามีญาติมาเฝ้าไข้อยู่ข้างๆ ตกดึกเธอเห็นเด็กคนนั้นมาพูดว่า ฆ่ากูทำไม กูจะเกิดอยู่แล้ว เธอพูดว่า แม่ขอโทษที่ทำผิดไปแล้ว แม่เสียใจ ชาติหน้าค่อยกลับมาเกิดเป็นลูกแม่นะ แม่ขอโทษ ผีเด็กจ้องมองด้วยความอาฆาต พร้อมขึ้นมานั่งบนตัว เธอรู้สึกทรมานจนจะตาย และสิ่งสุดท้าย เธอนึกถึงคุณพระคุณเจ้าอยู่นาน จนผีเด็กจางหายไป แต่ทางฝั่งของญาติที่มาเฝ้าไข้ เขาเห็นเธอดิ้นทุรนทุราย และมีอาการช็อก เลือดกำเดาไหล เขาก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่เขย่าตัว เรียกชื่อเธอตลอด ใบหน้าของเธออาบไปด้วยน้ำตา เหตุการณ์เหมือนจะวิกฤตเมื่อเธอหยุดหายใจไประยะหนึ่ง แต่แล้วก็กลับมาหายใจอีกครั้ง และเหมือนจะมีอาการนิ่งลง ช่วงที่เกิดเรื่องเป็นเวลากลางดึก แถวศรีนครินทร์ ญาติซึ่งอายุน้อยจึงไม่กล้าพาไปโรงพยาบาลในตอนนั้น พอเช้าเธออาการดีขึ้น พร้อมเล่าให้ญาติฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนที่รู้ต่างก็ตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และพากันไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าเธอกินยาเกินขนาดและเกิดอาการช็อก เพราะร่างกายทนไม่ไหว พร้อมทั้งทำการรักษาพยาบาลตัวเธอ แต่เรื่องที่ชวนขนหัวลุกก็เกิดขึ้นอีกระลอก ในระหว่างที่กำลังเดินกลับได้มีการโบกรถแท็กซี่ เมื่อได้ขึ้นรถแล้ว คุณลุงคนขับแท็กซี่ก็ทักขึ้นมาว่า น้องครับ น้องเชื่อเรื่องผีไหม เธอกับญาติๆก็ตกใจ ลุงแท็กซี่บอกอีกว่า มีวิญญาณเด็กตามน้องอยู่ ให้รีบไปทำบุญซะ ก่อนที่มันจะสายเกินแก้ เธอถึงกับสะอึกพูดอะไรไม่ออก ลุงแกเป็นคนแปลกหน้า แล้วรู้ได้ยังไงว่ามีวิญญาณตามมา ถ้าจะว่าลุงเขาเดาสุ่มก็คงไม่ใช่ สรุปแล้วเธอกับญาติจึงตัดสินใจนั่งรถไปทำบุญที่วัด บังสุกุลให้เด็กที่เธอได้ไปทำแท้งในวันนั้น เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้ข้อมูลจากคนที่ได้คิดพลาดทำพลาดมาในชีวิต กรรมจึงได้ส่งผล บางตอนที่พาดพิงถึงใครต้องขออภัยทั้งเจ้าตัวและวิญญาณดวงนั้น ยังมีเรื่องราวอีกบางส่วน แต่ดูเป็นการละลาบละล้วง จึงไม่ขอเล่าทั้งหมด เรื่องนี้ใครที่ส่งเสริมให้คนไปทำแท้งหรือทำแท้ง โปรดอย่าทำเลย ร่างกายคุณจะเจ็บป่วย ไม่มีความสุขในชีวิต ล้มเหลวไปทุกๆอย่าง ภูตผีตามรังควาน เป็นกรรมที่ได้ฆ่าคนที่กำลังจะมาเกิด หากคุณไม่พร้อมจะเลี้ยงเด็ก ก็ควรคิดให้ถี่ถ้วนก่อน ก่อนที่จะทำอะไรลงไป อย่าได้ทำกรรมชั่วเช่นนี้เลย คนที่ทำไปแล้ว กรรมติดตามตัวไปอีกหลายชาติ บุญที่ทำก็เป็นเพียงแค่การบรรเทาบาป หาใช่เป็นการลบล้างบาปไม่ บาปในลักษณะนี้เป็นบาปหนา ไม่สามารถแก้ไขได้ ทำได้เพียงแค่บรรเทา เปรียบเสมือนคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ที่กินยาเพื่อยื้อชีวิต ให้ยาวนานที่สุดเพียงเท่านั้น โปรดจงเชื่อว่ากรรมนั้นมีจริง ไม่อยากให้เรื่องราวเช่นนี้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น อย่าให้ชีวิตของคุณต้องกลายเป็นอุทาหรณ์ของใคร เหมือนดังเช่นเรื่องนี้ และอีกหนึ่งเรื่องราว เรื่องของเวรกรรมการทำแท้งเช่นเดียวกัน เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณวี อยากฝากไว้ให้เป็นแง่คิดเตือนใจ เพราะเป็นเรื่องของการทำบาป เพราะคุณวีต้องการให้ผู้ที่คิดจะทำ เปลี่ยนใจ หันมาเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องสยองนี้ทำให้คุณวีเชื่อว่าบาปกรรมนั้นมีจริง ย้อนกลับไปเมื่อ 18 ปีที่แล้ว คุณวีศึกษาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รู้จักกับเพื่อนชาวไทยที่ศึกษาในสถาบันเดียวกันหลายคน และคุณวีก็ได้รู้จักกับคุณแอน เจ้าของเรื่องที่คุณวีกำลังจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ หลังจากที่คุณแอนเรียนจบก็เดินทางกลับประเทศไทย ส่วนตัวคุณวียังคงอยู่ต่อที่อเมริกา ระหว่างที่คุณวีอยู่ที่อเมริกา ก็ได้ยินข่าวของคุณแอนจากเพื่อนๆคนอื่น ว่าแอนได้เข้าทำงานและพบรักกับลูกชายของเจ้าของบริษัทที่แอนทำงานอยู่ เวลาล่วงผ่านไปประมาณ2 ปี คุณวีก็ได้รับข่าวดีอีกครั้ง ว่าแอนกำลังจะแต่งงานกับลูกชายเจ้าของบริษัทคนนั้น จึงเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อร่วมฉลองงานแต่งงานของคุณแอน ในเวลานั้นวีรู้สึกดีใจกับแอนที่มีครอบครัวแสนสุขและเพียบพร้อมไปด้วยเงินทอง หลังจากงานแต่งของแอน วีก็เดินทางกลับอเมริกา แล้วก็ขาดการติดต่อกับแอนไป จนเมื่อ3 ปีที่แล้ววีตัดสินใจกลับมาอยู่เมืองไทยเพื่อดูแลคุณพ่อคุณแม่ ก็ได้ยินข่าวของแอนอีกครั้ง ว่าเธอมีลูกสาว2 คนและกำลังลำบากมาก บ้านกำลังจะถูกยึด รถที่มีก็ถูกยึดไปทุกคันแล้ว มีหนี้สินท่วมตัว บริษัทของสามีซึ่งเปิดมานาน 30 ปี ก็ต้องปิดกิจการลง และอยู่ในฐานะล้มละลาย วีพยายามติดต่อกับแอนหลังจากทราบข่าวแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เพราะว่าแอนย้ายที่อยู่ไปไหนไม่มีใครทราบ จนเมื่อปลายปีที่แล้วก็ได้ข่าวของแอนจากเพื่อนอีกคนหนึ่งว่าพบเจอแอนเป็นแม่บ้านทำความสะอาดโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่วีรู้สึกตกใจและเป็นห่วงจึงรีบเดินทางไปเชียงใหม่เพื่อจะรอพบกับแอนเพราะต้องการจะช่วยเหลือเธอ หลังจากที่วีเดินทางไปพบกับแอนแล้วรู้สึกสงสารแอนจับใจ แอนเปลี่ยนไปอาจจะเป็นเพราะจากการทำงานหนักแอนผอมมากผิวที่เคยขาวเนียนกลับดูคล้ำโทรมไม่เหลือเขาแอนคนเดิมเลย วันแรกที่ไปเชียงใหม่นั้นวีเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวสองคนของแอนที่บ้านซึ่งเวลาที่แอนไปทำงานลูกๆก็จะอยู่กับคุณแม่ของแอนนั่นแหละ ส่วนสามีของแอนก็นอนป่วยเป็นอัมพาตอยู่ในห้องบ้านของแอนนั้นเป็นบ้านไม้เก่าๆผุๆเหมือนกำลังจะพัง คืนแรกที่เชียงใหม่แอนอาสานอนเป็นเพื่อนวีที่โรงแรมแล้วคืนนั้นก็เป็นคืนที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยขึ้นทำให้วีทราบถึงสาเหตุที่ทำให้แอนต้องมีชีวิตที่ตกต่ำถึงขนาดนี้ คืนนั้นวีต้องประสบพบเจอกับเรื่องสยองที่ติดตามตัวของแอนมาด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในคืนนั้นวีกับแอนเข้านอนประมาณ5 ทุ่มซึ่งแยกกันนอนคนละเตียงวีหลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้แต่ต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงร้องไห้เบาๆมาจากเตียงของแอนเป็นเสียงร้องไห้ครวญครางวีจึงเอื้อมมือไปเปิดไฟหัวเตียงแล้วก็ลุกขึ้นมามองแอน แอนนั้นนอนหลับตาอยู่ในท่านอนหงายแขนสองข้างวางข้างลำตัวมือนั้นกำหมัดแน่นวีกำลังจะเอื้อมมือไปเขย่าตัวของแอนแต่วีก็ต้องตกใจเพราะเสียงร้องไห้ของแอนนั้นเริ่มดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเสียงร้องที่เล็กแหลมเสียงร้องที่เล็กแหลมนั้นดังขึ้นเรื่อยๆฟังดูเหมือนเสียงแมว วีจึงรีบเขย่าตัวของแอนแต่แอนไม่รู้สึกตัวเลยตัวเธอเองยังคงร้องเสียงเหมือนแมวแล้วจู่ๆแอนก็หยุดร้องลืมตาขึ้นมา แอนค่อยๆคลานลงจากเตียงไปบนพื้นแอนคลานวนไปวนมาอยู่กับพื้นห้องแล้วจู่ๆเธอก็หยุดคลานแล้วล้มลงไป วีก็ตกใจมากกับภาพที่เห็นแต่ก็รีบไปเขย่าตัวแอนให้ได้สติวีก็พยุงแอนขึ้นมานั่งบนเตียงแล้วก็เริ่มซักถามแอนว่าเกิดอะไรขึ้น แอนบอกว่ารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่สามารถควบคุมอาการได้เลยแอนเริ่มเล่าให้วีฟังว่าเสียงร้องไห้ที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงแมวแต่เป็นเสียงของเด็กทารกก่อนที่แอนจะแต่งงานกับสามีนั้นแอนเคยตั้งครรภ์มาก่อนแต่ในเดือนนั้นยังไม่พร้อมจึงไปปรึกษากับสามีสรุปว่าสามีของแอนตัดสินใจให้ไปทำแท้งหลังจากแต่งงานกันมาได้ประมาณปีหนึ่ง เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นกับแอน แอนจะเห็นเด็กเล็กๆคลานอยู่ในบ้านบางครั้งก็จะได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้กลางดึกพร้อมกับเสียงพูดว่าจำกูได้ไหม นับตั้งแต่วันนั้นมากิจการของสามีก็เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆจนต้องปิดกิจการลงแอนเคยไปปรึกษากับพระที่เคารพอยู่รูปหนึ่งท่านบอกว่าคนที่เคยทำแท้งไม่ว่าจะทำอะไรก็จะตกต่ำกรรมที่ไม่สามารถแก้ได้อย่างดีก็ทำได้แค่ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างก็เท่านั้น แอนพยายามทำบุญบวชชีแต่อะไรอะไรก็ยังไม่ดีขึ้นส่วนสามีก็ต้องมาประสบกับอุบัติเหตุจนเป็นอัมพาตไม่สามารถทำงานได้แอนจึงต้องออกหางานทำแต่ไม่ว่าจะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีบริษัทไหนรับเข้าทำงานเลยจนได้มาเป็นแม่บ้านที่เชียงใหม่นี่แหละ หลังจากที่คุณวีฟังเรื่องราวของคุณแอนทั้งหมดแล้วทำให้คุณวีเชื่อในเรื่องของเวรของกรรมมากขึ้นเรื่องของกรรมคงไม่มีใครช่วยใครได้และก่อนที่คุณวีจะกลับมากรุงเทพก็ได้ให้เงินก้อนหนึ่งกับคุณแอนไว้เพื่อให้คุณแอนได้นำไปลงทุนค้าขายแต่ก็ไม่ทราบว่าคุณแอนจะผ่านพ้นวิบากกรรมครั้งนี้ไปได้ไหมกรรมที่เธอและสามีเป็นผู้สร้างไว้เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าเรื่องนี้คงจะช่วยเตือนสติคนที่กำลังจะทำแท้งให้เปลี่ยนใจได้บ้างไม่มากก็น้อย